อีกที โอ้โห นี่นะครับไฟแลบข้างในนะครับเพื่อน อันตรายมาก โอเคครับผม ปลั๊กก็รับจากเพื่อนๆมา เดี๋ยวผมจะดูว่าเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กดูนะครับว่าอาการที่เขาเป็น มันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เปิด ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ไฟปานกลางเนาะถ้าเปิดตัวนี้ดูก่อนว่า เขาเป็นยังไง อ้าว มันไม่มีอาการใดๆเลยนะครับเพื่อนๆมันมิดซีรีส์อยู่นะครับปรับแล้วก็แล้วเนาะ อ้าวเพราะว่าผมยังไม่ได้แกะดูนะครับอาจจะฟิวข้างในขาดอะไรยังไงก็ยังไม่รู้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมลองแกะดูก่อนนะ เขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับเพื่อน โอเคเดี๋ยวผมลองแกะดูก่อนนะครับเพื่อนเผื่อฟิวข้างในมันขาดเนาะ ตั้งมุมกล้องไว้ตรงนี้นะครับเพื่อน อันดับแรกเราก็ต้อง กดตรงนี้ด้วยครับเพื่อนดูไหมครับ อันนี้เขาเป็นอะไรยังไงครับเพื่อน มันเป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวครับเพื่อน อ้าวพอปรากฏว่า สายอะไรหลุดไปหมดเลยนะครับเพื่อน ขยับได้หมดเลยนะครับ ตัวแมกนีตอนแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนเคย ส่งซ่อมมาหรือว่าลืมใส่น็อต อะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อน ถอดมาแบบนี้ได้เลยนะครับ สายตัวนี้หลุด สายออกจากหม้อแปลงก็หลุดนะครับเพื่อน เหมือนเคยรื้อมาก่อนนะครับ เราก็ไม่ได้ถามเขาเนาะ เหมือนเคยไปส่งซ่อมที่ไหนมาหรือว่า ซ่อมไม่ได้ก็เลยไม่ได้ประกอบน็อตเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับน็อตมันหายไปไหนก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้ถามรายละเอียดเนาะแบกมาตั้งไกลนะครับเพื่อนหนักเอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่า อันดับแรกเราก็ต้องตรวจดูแมกนีตอนก่อนนะครับเพื่อนว่ามัน ยังใช้งานได้หรือเปล่าเนาะ รู้สึกว่าน็อตก็ไม่ครบด้วยนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้เช็คดูก่อนนะครับว่าเขาเสียหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองประกอบดูว่า เขา เดี๋ยวผมปรับมันตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อน ให้เขา มีเสียงร้องนะครับเพื่อน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คฟิวดูก่อนนะระดับแรกนะครับ ฟิวก็ไม่ขาดนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่าจะถูกถอดออกเยอะเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะเช็คตัวนี้ดูก่อนว่าเขาจะใช้ได้ไหมเขารั่วช็อตลงกาวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเช็คตัวนี้ก่อน ตัวนี้ไม่ขาดนะครับเพื่อน แต่ถ้าเราทำอย่างนี้คือถ้ามันดังก็คือจบเลยนะครับเพื่อน เราจะซ่อมมันจะคุ้มหรือไม่คุ้มก็ ว่าไปอย่างนะครับเพื่อนเดี๋ยวผม ไม่ช็อตนะครับเพื่อนไม่ช็อตตรงกาวนะครับ ไม่ช็อตตรงกาวนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ แต่วันนี้ไม่ดังก็ใช้ได้นะครับเพื่อน แต่ถ้า แบบนี้ถ้าเราแตะตัวนี้ ดัง แบบนี้นะครับเพื่อนก็คือไม่ได้นะครับเพื่อน แบบนี้อาจจะยังใช้ได้อยู่นะครับเพื่อน ผมเดาว่ายังใช้ได้นะครับยังไม่ขาดเนาะเดี๋ยวเราลองประกอบดูว่า มันเป็นที่สาเหตุอะไรนะครับเพื่อน เพราะว่าถูกถอดถูกรื้อออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบดูก่อนนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะน็อตที่ไหนใส่นอกบัดนี้เดี๋ยวลองเอาน็อตตัวนี้ดูเผื่อมันเข้ากันได้เนาะ ผมจะลองประกอบดูก่อนนะครับปอกไม่ในตอนตัวนี้ก็ไหม้เลยนะครับเพื่อน รู้สึกว่าจะไฟช็อตข้างในนะครับเนี่ย นี่นะครับเพื่อน นี่ก็ไหม้ ตัวนี้ถอดเปลี่ยนได้นะครับเพื่อน ถอดแยกมาเปลี่ยนอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่ามันเปลี่ยนที่ยังไงกันแน่นะ เดี๋ยวผมลองประกอบดูก่อนนะครับเพื่อน กล้องเห็นไหมเนาะ ถ่ายจับกล้องมือเดียวนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมหาที่ตั้งดีๆก่อน โอ้ยมุมนี้น่าจะใช่อยู่แล้ว นี่นะครับเดี๋ยวผมลองประกอบก่อนนะ เอาขานี้เลยครับตัวนี้ โอ้ย แน่นแท้ อ้าวทำอะไรซ้ำ ต้องเล็งนะครับต้องเล็ง นี่ ครับ โอ้ยไม่เห็นซ้ำ นี่หลอดไฟเราก็จะดีก่อน เดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟดูนะครับเพื่อนๆว่าอาการที่เขาเป็น มันเป็นยังไงนะครับ ถอยมาตัวนี้ ผมจะลองเปิดดูนะครับเพื่อน ปรับไปตัวนี้ก่อน เสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับเพื่อน นี่นะครับเสียบไปนะครับ และทีนี้ผมประกอบเหมือนเดิมแล้ว อาการเสียเขาจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมลองวัดไฟดูก่อนนะครับ สายไฟตัวนี้ ผมต้องเปิดสวิตช์ดีกว่าดูก่อนดีกว่า ดูนะครับเพื่อน โอ้โห เสียงอะไรนะครับเพื่อน เอาใหม่เอาใหม่ ติดนะครับแต่ว่ามีเสียงอะไรก็ไม่รู้ ดูนะครับ รู้สึกว่า น่าจะเป็นปลอกแมกนีตอนแล้วก็แผ่นเมกานะครับเพื่อน ข้างในเนาะ มินไหม้เลยนะครับเพื่อนตัวนี้ ไหม้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนแผ่นเมกาตัวนี้แล้วก็ ปลอกแมกนีตอนนะครับเพื่อนๆไฟเข้าปกตินะครับ ว่ามันจะทำงานได้ไหมครับเนาะ โอเคครับผมจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับกลัวมันยาวเกินเดี๋ยวผมจะตัดต่อให้ตอน ประกอบเสร็จแต่ว่าเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับเพื่อนว่าตัวไหนที่มันเสียอาการนี้เนาะ เดี๋ยวผมลองเปิดดูอีกที โอ้โห นี่นะครับไฟแลบข้างในนะครับเพื่อน อันตรายมาก โอเคครับผม รู้เรื่อง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ต่อกันเลยเนาะครับเพื่อนๆหลังจากที่ตอนนั้นที่น้องเขาเป็นอาการไฟแลบออกข้างๆนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ดูวิเคราะห์อาการของเขาแล้วก็หนึ่งมาก็คือ แผ่นไมก้าตัวนี้ที่อยู่ข้างในนะครับเพื่อนๆผมได้ถอดออกมาจากข้างๆตัวนี้เนาะเดี๋ยวเปิดไฟฉายให้เพื่อนดูก่อน นี่นะครับผมได้ถอดออกมาจากข้างๆตัวนี้เนาะเขาจะอยู่อย่างนี้นะครับ เขาจะอยู่อย่างนี้ จะอยู่อย่างนี้นะครับ ผมก็ได้ถอดมาดู แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็ไหม้นะครับช็อตเพราะว่ามันจะเป็นคลื่นยิงมามันก็ไหม้นะครับตัวเนี้ย เห็นไหมครับอันนี้คือตัวเดิมที่มากับเตาไมโครเวฟเนาะแล้วก็ปลอกแมกนีตอน เขาก็ไหม้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ตัวเก่าตัวเดิมที่อยู่ในแมกนีตอนตัวนั้นนะครับเพื่อนๆและทีนี้ผม ชัวร์ว่ามันต้องเป็นใน2อย่างนี้แน่นอนที่อาการหลักๆที่เขาเป็นนะครับเพื่อนๆผมก็เลย ก่อนนั้นผมก็ได้สั่งแผ่นไมก้ามาใส่ตัวเดิมของผมตัวนั้นนะครับที่ผมซ่อมไปก่อนนั้นเนาะ ตอนนั้นจะเป็นสำเร็จรูปแล้วผมก็สั่งเผื่อมาเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วผมก็ เทียบเคียงใส่กับตัวเดิมตัวเก่าของเขานะครับ ให้เทียบอย่างนี้ ผมก็เลยวัดแล้วก็เอาปากกา ตัวนี้ขีดตามร่องเขาแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนผมก็ใช้เวลาตัด ให้มัน ให้ เท่ากันให้มากที่สุดนะครับเพื่อนเพราะตอนผมตัดหัวเวลามันยาวเกินก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับเพื่อน อันนี้คือผมเอากรรไกรหนีบตัดตามล็อกตามของเขานะครับเพื่อนเนี่ย เพื่อให้มันเข้าไปแทนที่ตัวเดิมนะครับเพื่อน เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนปลอกแมกนีตอนตัวนี้นะครับเพื่อนเพราะว่าตัวนี้เราเช็คดูแล้วมันไม่เสียนะครับเพื่อนถ้าซื้อใหม่ก็ น่าจะอยู่500-600นะครับเพื่อนตัวนี้แต่ว่าเราเช็คดูว่าไม่เสียนะครับเพื่อนผมก็เลย ถอดเอา <laughs> ที่มันใช้ได้อยู่แล้วนะครับผมที่ว่าตัวผมซ่อมอยู่แล้วเนาะผมก็เลยตัดสินใจรื้อเอาปลอกแมกนีตอนตัวนั้นมาใส่ตัวนี้นะครับเพื่อน แล้วผมจะมาประกอบดูว่ามันจะกลับมาใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับเพื่อนตัวนี้ผมก็จะสั่งใหม่มาใส่แทนแล้วก็ประกอบไว้เหมือนเดิมนะครับตัวนั้นเนาะ ผมก็เลยมาใส่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะประกอบดูให้ดูนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะประกอบแผ่นไมก้าตัวนี้เข้าไปข้างในก่อนนะครับ เนี่ยเอาตัวใหม่ใส่เลยนะครับเพื่อน เห็นนะครับ วิธีเอาใส่ก็เผื่อไม่ให้มันหักนะครับเพื่อน แล้วก็มีเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนเผื่อหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับ นี่นะครับเพื่อน แล้วก็สวมใส่ตัวนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับ ฝั่งนั้นก่อนเนาะเพราะว่าเรามองไม่เห็นนะครับเขาล็อกแล้วเราก็ทำมือกงๆนะครับเพื่อน กงไงพูดไงเนาะ เอา จับให้มันตรงกลางให้มันกงๆกลางให้มันพยายาม ให้มันโน้มเข้ามากสุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิน อันเกินก็จะหักเหมือนกันนะครับแผ่นตัวนี้เนาะ ต้องระวังนะครับเพื่อน ทำให้ตัวเขาโก่งๆที่สุดนะครับ เดี๋ยวครับ ให้เข้าล็อกเนาะ โอ้ผมมองไม่เห็นนะครับเพื่อนติดกล้อง นี่นะครับเพื่อน จับดูว่าเขาเข้าล็อกดีหรือเปล่าอย่างนี้ครับ นี่คือเปลี่ยนตัวใหม่ใส่แล้ว แล้วเราก็จะมาประกอบตัวนี้เข้านะครับ ผมจะมาประกอบตัวนี้เข้าแล้วก็จะเปิดใช้งานให้ดูเลยนะครับเพื่อน นะครับ น็อต <coughs> เขาหายนะครับตอนผมเปิดมาก็ไม่มีอะไรเนาะมันจะอยู่ตรงๆนี้ผมก็เลยเอาน็อตฝากระโปรงเขา ใส่แทนนะครับเพื่อนๆผมจะประกอบเข้าเลยนะครับ นี่ผมเพิ่งเอา ใส่แน่นเลยนะครับเอาให้แน่นนะครับเพื่อน มาเวฟก่อนนะครับเพื่อนโทษทีครับ มีน้ำใส่ นะครับเพื่อน ผมจะเอาน้ำใส่ถ้วยเปล่าๆนะครับตอนนี้น้ำเย็นนะครับเพื่อน แต่ผมจะลองมาเวฟดูนะครับ ว่าเขาจะทำงานได้ ปกติหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ น้ำ ที่ยัง ไม่ได้ ร้อนหรือว่าอะไรนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะมาเวฟดูว่าเขาจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ เสียบปลั๊ก เขาจะมีอาการระเบิดตุ้มตามอะไรหรือเปล่าครับเพื่อน คอยดูด้วยกันนะครับ เอา ไฟแรงปานกลางดีกว่านะครับ จะได้รู้เรื่องเร็วเนาะ ผมก็จะปรับมาตัวนี้นะครับ นะครับเริ่มทำงานนะครับ ไม่มีการช็อตนะครับเพื่อน ถ้าเปลี่ยนแผ่นไมก้าแล้วก็ปลอกแมกนีตอนนะครับเพื่อน นี่นะครับ หลอดไฟก็จะติดนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราดูแป๊บนึง ตัวนี้ก็รื้อออกมาสักหมดเปลือกหมดอะไรเลยนะครับเพื่อน ตอนนี้เขากำลังหมุนอยู่นะครับเพื่อน เราถอดฝาครอบออกนะครับเขาห้ามว่ามันมีคลื่น อันนี้อยู่นะครับไม่ต้องอยู่ใกล้มากเนาะ รอนะครับเพื่อนว่าเขาจะร้อนหรือเขาจะอุ่นอะไรหรือเปล่านะครับ พัดลมเขาก็เป่าแมกนีตอนไม่ให้มันร้อนมากนะครับตอนนี้มันระบายความร้อน นี่ครับ ให้เพื่อนดู ทีนี้ก็จะเอาให้ได้นะครับ เพราะว่า เราแบกแล้วถือมันหนักมากนะครับเพื่อนเราต้องซ่อมให้ได้เนาะ เวลาตอนดึกก็เวฟมากๆนะครับ ผมขับมาต้องให้ได้เนาะเพื่อนเนาะได้นะครับเพื่อนเราจะนิดนึงว่าเขาจะอะไรยังไงเนาะว่า โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเปิดดูก่อนนะครับเขาจะร้อนหรือเขาจะ มิดซีซื่ออยู่เนาะ โอ้ โอ้ร้อนนะครับเพื่อน ควันขึ้นเลยครับ ร้อนนะครับเพื่อน โอ้ ไม่ใช่ว่านะครับร้อนนะครับเพื่อนแป๊บเดียว โอ้สรุปก็คือ เป็นที่รังผมว่าเหมือน นะครับ โอเคครับเพื่อนๆใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะประกอบโอ้โห เดี๋ยวผมจะประกอบเขาไว้เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ก็จะสั่งอะไรปลอกแมกนีตอนมาใส่ก็พอนะครับเพื่อนเพราะว่าตัวนี้สรุปแล้วก็คือเสียแค่นี้นะครับเพื่อนตัวนี้เนาะ แผ่นไมก้าแล้วก็ ปลอกแมกนีตอนนะครับเพื่อนๆตัวที่เพื่อนให้มาเนาะก็ขอบคุณมากๆครับที่คิดเห็น เราเป็นคนแรกหรือว่าอะไรยังไงก็ ฝากขอบคุณด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ อะไรล่ะ เขาเสียแค่2อย่างนะครับเพื่อนแล้วก็จะสั่งอะไรตัวนั้นมาใส่แทนนะครับเพื่อน โอเคครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ